อ่ะถามทิชาแล้วก็คุณผู้ชมดีกว่าชอบทานขนมไหม
ชอบมาก
และขนมไทยบางทีเนี่ยเขาจะมีพวกทองคำเนี่ยแปะอยู่เขาบอกว่ามันจะได้เป็นความเป็นสิริมงคลหรือบางทีพวกขนมทองเท่าไหร่ทองเอกทองหยอดทองหยิบทองนู่นทองนี้ต่างๆแต่วันนี้ต้องมาเตือนกันใช่ไหมทิชาครับผม
ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะเพราะว่าเชฟเอกค่ะเจ้าของร้านเอกฉันท์ที่เชียงใหม่เป็นร้านมิชลินไกด์ด้วยนะคะเขาบอกว่า
อืม ใช่ครับ
ล่าสุดไปเจอทองคำเปลวปลอมมา
อุ้ย
ขนาดไปซื้อจากร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ชื่อดังเลยนะคะในเชียงใหม่แต่ว่าพอซื้อมาแล้วรู้สึกผิดสังเกตค่ะทุกคนก็เลยลองเอาไปเผาดูปรากฏว่าพอเผาออกมาทองมันกลายเป็นสีดำจริงๆเหมือนเวลาเราเผาฟอยล์เผาพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะพี่ตวย
ครับ อืม โอ้ อ่า ก็เหมือนคล้ายๆแบบทองปลอมอ่ะพูดง่ายๆอืม
ถูกต้องเขาก็เลยสรุปเลยว่าอันเนี้ยทองปลอมแน่ๆ ซึ่งเชฟเอกบอกเลยว่าให้สังเกตกันดีๆ ถ้าเป็นทองแท้หรือว่าทองจริงเนี่ย เวลาเผาไปแล้วเนี่ยมันจะไม่กลายเป็นสีดำ มันอาจจะมีการละลายนิดหน่อย หลอมติดกับวัสดุที่เผานิดหน่อย แต่ว่าจะไม่กลายเป็นสีดำเหมือนพวกพลาสติกนะคะ แล้วก็พวกทองปลอมพวกนี้มันจะมีแบบพวกโลหะหนักอยู่อันตรายต่อสุขภาพมากๆต้องระวังห้ามกินเด็ดขาดเลยค่ะ
อืม ใช่ ครับผมคือพูดง่ายๆว่าทองคำที่จะมาใช้พวกขนมเนี่ยมันต้องเป็นแบบฟู้ดเกรดถูกไหมฮะแล้วต้องเป็นทองคำบริสุทธิ์ด้วยเพราะว่ามันสามารถรับประทานได้แล้วร่างกายเราเนี่ยมันจะไม่ดูดซึมมันจะไม่ย่อยและสุดท้ายมันก็จะขับถ่ายออกมาตามปกติแต่ถ้าเป็นทองคำวิทยาศาสตร์แบบทองปลอมอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะมีผลต่อร่างกายเหมือนที่ทิชาบอกคือโลหะหนักมันจะสะสม
อืม
แล้วพอมันสะสมไปสุดท้ายมันจะเป็นพิษต่อร่างกายได้นะฮะถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องมาเตือนกันเพราะว่าทุกวันนี้ทองเนี่ยมันถูกนำมาใช้ในการทำขนมเยอะหรือว่านำพวกอาหารต่างๆและปัจจุบันทองอย่างที่เรารู้คุณผู้ชมถ้าเป็นทองแบบราคาปกติอะตอนนี้ละ50,000 กว่าบาทถูกไหมฮะ
แพงมาก
แล้วทองคำอะทิชา
อืม
แค่บาทนึงอะเอามาทำทองคำเปลวอะสมมติติดขนมติดไหว้พระติดพระต่างๆเขาบอกเดี๋ยวนี้ทำได้น้อยมากเพราะว่าทองมันแพงขึ้นมันเลยเกิดพวกทองคำแบบวิทยาศาสตร์ทองคำที่แบบสังเคราะห์ขึ้นนะยังไงต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากแต่ก็ต้องเตือนไปถึงร้านค้าเพราะเชฟเอกบอกว่าตัวเองเนี่ยซื้อทองแบบนี้มาจากร้านที่เป็นพวกขายวัสดุอะไรวัตถุดิบพวกเบเกอรี่ทำอาหารต่างๆใช่ฮะต้องระมัดระวังด้วยฮะอย่ามักง่ายอย่าคิดที่จะลดต้นทุนและสุดท้ายทำให้ผู้บริโภคได้รับผลกระทบและเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ อุปกรณ์เบเกอรี่ อืม
ภารกิจบอดี้การ์ดหนุ่มที่เดิมพันด้วยหัวใจ ซีรีส์สุดมันจากตุรกีเพียง 89 บาท ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True d t a c กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก